ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่สุคนนะครับ
โอ้ยก็เฮ็ดหน้ามันสดชื่นกว่านั้นแหน่สิอัดคลิปให้เพิ่นเบิ่งนั่น
อ๋อเราก็อันนี้เนาะล้างหน้าแล้วขับรถมาแบบนี้เนาะอืมวันนี้สิมาเว้าเรื่องนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนเคยเป็น ทุกคนเคยเป็น หรือว่าอาจจะบ่ทุกคนก็ได้ คนเคยลักเงินแม่อยู่บ่
บ่เคย
เฮ้ย
แค่หยิบบ่ได้บอกซื่อๆเคยลัก
แม่นบ่ อุ้ยมันต้องมีนะเว้ยคน
บ่ได้ลักมันมาหยิบบ่ได้บอก
อืม
ซื่อๆ
อ้ายแสดงว่าอ้ายก็หยิบบ่ได้บอก
เที่ยละสิบบาทเที่ยละห้าบาทซื่อ
โอ้ยอันนี้จังอ้ายนี่เป็นพัน
หยิบเอาอิหยัง
ๆบ่หลักพันบ่เคย
เอาอันหนึ่ง
เป็นพันแล้วอันนี้พร้อมเลย
เว้ยว่าดีไปเดินตันนั่น
ลักไปอันเติม
อันนี้คลิป
นั่น
ลักไปเล่นเกม
อันนี้คลิปคนเดียว
สิอัดคลิปเลยไหม
ลักไปเล่นเกม
อันโอ้
เห็นบ่แม่จูเคยลักเงินแม่บ่
บ่เคย
ก็บ่สดชื่นครับ
เฮ้ยอย่าว่าเถาะ
อีหลี
อีหลีบ่
อืมแต่ว่าลักเงินยา
ข้อยก็บ่เคย
ไอ้
<laughs> เพราะว่าแม่ดุแม่บ่ค่อยถิ่มเงินไว้ลัก
บ่
เออ
ลักได้เงินยา
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
แต่บ่บ่กดนี่
มันเคยลักเงินบ่
บ่บ่บ่เคย
เคยแล้วเนาะเทื่อละ
เด็กเด็กน้อยมันก็ต้อง
สิบบาท
บ่
ห้าบาทสิบบาท
เคยลักล่ะแต่ว่า
บ่เคยบ่เคยหยัง
บ่เคยลักจักเทื่อ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็บ่ลัก
แม่นบ่
กันหลายปานนั้น
เพราะว่า
เฮ็ดแนวใดเอา
ลักนั้นบ่
เมียข้อยเลาบ่ให้ข้อยยาก เลาให้ข้อยซุมื้ออยู่แล้ว
เขาเวียบเฮ็ดหยังวะ
บ่
แม่น
หึ
อุ้ย
พี่เสื้อนี่แม่เขาบอกว่าเวียบไหมคะ
คือเป็นแนวนั้นวะ
มีไข่ไหม
เขาไม่เวียบ
ตัวนี้คนบ่ดีเดะ
แล้วมีใครอิหยังบ่ได้บอก
คนบ่ดีเดะบ่เคยลักเงินแม่
มีไข่ต้มยำต้มไว้นะมันก็หิวเลย
มันก็เป็นตามประสาวัยรุ่นเนาะช่วงนั้น
มีแหน่แต่ของพ่อ
บ่วัยรุ่นเลยเราเด็กน้อยเลยจำได้เลยถูกตีพร้อม
เออก็เด็กน้อยอะล่ะเด็กน้อยเด็กน้อยอยากเล่นเกมอยากได้นั่นได้นี่บ่ต้อง
ถือค้อนย่าค้อนล่ำเอา
เออบ่ต้องไปลัก
ลัก
ลักเงินแม่อยู่แล้ว
ลักเงินสิบห้าบาท
ตั้งตั้งแต่กี้ตั้งแต่กี้ผมอายุ
ไปซื้อมาม่า
โอ้
ประมาณเจ็ด
อิหยัง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดขวบผมก็เข้าเฮ็ดงานอยู่ตึกใบหยกเลย
ไปเฮ็ดหยังอยู่ตึกใบหยก
เช็ดกระจก
เจ็ดแปดขวบมึงเฮ็ดกระจก
แม่น
ตึกไปยกอยู่ใส่กด
อยู่นนทบุรี
มันสิแม่น
ตึกใบหยกมันอยู่ฝั่งพระนครพู้นเนาะ
ไปแล้ว เว้าไปทั่วทีป เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว
นนทบุรี
นนทบุรีบ่ได้ไสอีกอู้ไข่ต้มหน่วยหน่วยที่สาม
แซ่บ
ลดทุนลดทุน
แล้วก็ผัดกะเพราอีกกล่องหนึ่งโอ้
ว่าสิไปเอา
อย่าพึ่งเด้อ
สุดยอด
มันต้องได้กินไข่ไหม
ว่าไปมันสิก็บ่บอก
นะครับ
ผมไม่เบิ่งคลิป
เป็นประสบการณ์นะครับผม
อ่ะ
เคยเคยลักเงินแม่ก็
อันนี้คือคลิปอิหยังเนี่ย
พิมพ์ พิมพ์มาให้เด้อครับก็อัดให้เพิ่น
อันนี้อัดคลิปแล้ว
ซื่อๆนี่ล่ะ
นางเอกสู้สายใยตกงานแถวแบบนี้พี่โน้ตร้องพี่โน้ตร้องเพลง
เออ เป็นหยัง ผู้ใดร้องเพลง
พี่โน้ต
พี่โน้ตเด้
อ๋อนี่ไหม
เอาคือว่า
นี่นี่นี่ ตัวแพ้มันจะหาย
โอ้
ตกงานแท้พี่สูเจ้า
นี่เราแดนเซอร์ฮอนวะ โอ้ยเนาะ
ฝาก telephone หน่อยครับ
ย่าเป็นคนสอนว่า
ว่า
ย่าบ่แม่นคนขี้ถี่อยากได้คือขอ
อืม
คันมันหลายมีบ่ให้ มันมีมีให้บ่ได้ก็จะบอกว่ามีให้บ่ได้แหมบ่ต้องลักเลาว่า
อืม อืม
ห้าบาทสิบบาทลักเฮ็ดหยัง
รักเมีย
ย่าก็ก็เลยบ่ลักเพราะว่าถูกค้อนน่ะ
อืม
อืม
โอ้ก็เคยรักอยู่แม่เทื่อหนึ่ง
เนี่ยเอาว่ะดิ
นั่น
หมื่นหนึ่งบ่วะ
นั่น
ป๊าดมันคือลักหลายแท้
ปาดคือหลากหลายเลยปรากฏ
ฝัน บ่บ่
ป๊าดเบิ่งคนลดความอ้วนเอาข้าวมาให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่
อืม นี่ครับ กดลังสิมัน
เอาคาบเดียวนี่
ข้าวหน่วยหนึ่งแต่ว่า
ลดความอ้วน
ไข่ห้าฟอง
มันเป็นสองสองช่วง
สองช่วงหยังอ้ายกินไข่หน่วยเดียวพอแล้วก็นอนไว้เลยยามมื้อแลงตื่นขึ้นมาจั่งกิน
มันต้องกินยา
ก่อนเฮ็ดงาน
มันต้องกินยา
เข้าวงบ่
อืมเข้าวงพร้อม นี่ล่ะเคล็ดลับ เบิ่งติล่ะ
ข้าวเหนียวกินได้ด้วยกินหลาย
หน้าซูบผอมหมดแล้ว ขณะนี้นะครับน้ำหนักผม น้อยกว่ากฎรังสิมันต์นะครับ บ่ได้โกนหนวดพร้อม มันเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งเดะการลักเงินแม่
อืม หลังจากนั้นบ่เคยลักเลยขอมื้อละสิบเที่ย
อืม
เพราะว่าเลาบอกว่าให้ขอเอา
แม่น มันเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่ง การลักเงินแม่เราต้องแบบวางแผนเดะ วางแผนว่า เอ้ย สถานการณ์แบบนี้เราสิเอาเงินแนวใดจั่งซี้นะ
เดี๋ยวเราบอกกันจะข้าวกัน
อืม เราอยากได้อิหยัง
เอาเลย
ประเด็นหลักคือเอาไปเล่นเกม
เอา
ช่วงนั้นเกมคอมเนาะ
เอาเลยปะ
เคยเข้าร้านเกมบ่หมู่เจ้า
อืมเกมบ่เคยได้เงินเราจักบาท บาทเดียวก็บ่เคยได้เงินเราบ่มักสิเล่นเกม
บ่
อืม เอาไปเสียเนาะ
เกมคอม นะ เข้าไปเล่นอู้ยม่วนหลาย
เอาไปเสียนำของเล่น
จักเอาไปเติมซื้อนู่นนี่นั่นพร้อม เอ้ย
จี ที อาร์ บ่เหรอร่างเงี้ย
อิหยัง จี ที อาร์ น่ะมันรถ
เอ้า
โอ้แต่กี้เกมออนไลน์อยู่ในคอม
อู้
อ้ายเรานั่นลักเงินเราไปเล่นประจำ
เกมแบบ
พู้นนั่งอยู่เบิดมื้ออยู่ร้านเกมพู้นข้าวบ่
เออ
เกม
กินก็ได้
ลักรถลัมโบ อืม
จี ที เอ ตั่ว
มันคิดที่อีก คือกันอะ
สมัยเราอิหยังเกมหยังมันดัง
เกม Audition
อืม
เกมเต้น
ตีฮอนมันก็มันก็ใหม่ขึ้นมาจักหน่อย
ตีฮอนก็บ่ปานใด
ยังบ่ทันตอนไปจักหน่อยน่ะ
ช่วงข้อยเล่นหนักหนักก็สิเป็น พี บี Point Blank เกมยิงปืน
ยิงอันนั้นมายิงซอมบี้เป็นด่านเป็นด่านนั่นแหม
ฮะ
เขาเอิ้นว่าเกมอิหยัง
ยิงซอมบี้อิหยัง ผลักยิงซอมบี้นั่นบ่
บ่แม่น
อิหยัง
บ่แม่นซอมบี้บ่วะมันเป็นปีศาจหรืออิหยังมันสิเป็น อั่น ดึกลางลางเราไปหา อั่น
เก็บของ
เก็บปืน เอ้อ เก็บของเก็บหยังแล้วก็ยิงปีศาจ
อ๋อเอ
เอ้อ อันนั้น่เราเคยเล่นแต่เราบ่ได้
อ WarZ
เออเออ
WarZ WarZ บ่
เราเคยเล่นแต่เราบ่ได้ติด
อืม
บ่ได้ติดแบบขนาดว่าเสียเงินนะ
WarZ
แต่ว่ามันม่วนอีหลี
บ่ วอ WarZ เป็นเกมที่หาเงินได้เดะ เพราะว่ามันสามารถเอาไอเทมมาขายได้
อ้อ
มาขายให้คนที่แบบว่าเขาอยากได้ เราสามารถเอาไปขายได้
มันเหมือนมันเป็นด่านแบบ
อืม
คันมันบ่ผ่านมันก็สิมาเกิดใหม่แต่อยู่หม้องหั้น
อืม แล้วเกมเป็นอิหยังที่แบบสร้างรายได้ได้เดะแต่กี้ ไปหาโกงเงินเขาเจ้า
อยากกินขนมปังอันนั้น
หาโกงเงินเขาเจ้า แล้วก็รวมหัวกับหมู่ไปโพสต์ว่า
มันฟังยัง
อืมข้างได้ไหมนะ
ห้องห้องหมายเลขนี้นะครับ เปิดโปรทดลองฟรีว่าซั้น
ปีปาก อืม
อืม โอนมาเราโอนใส่ แต่กี้มันเป็นบัตรเติมเงินเนาะ บัตรเติมเงิน True
ถ้าออกเด้อครับ
เติม TrueMoney
บ่มีอิหยังดอกแล้วบอกไปทุกทีทั่วแดนมึงเล่าซะ
เออ ก็เว้าไปพอได้มันครบแปดนาทีนี่ล่ะ อืม
หัวข้อก็สิแบบน่าสนใจนะ
อืม อืม
ขโมยเงินแม่วะ
<laughs> อืม
มีมีมีซ้อม
แก๊งปลาดุกอุยขโมยเงินแม่
อืม
นี่มาปลาดุกอุยอหยังบ่ได้ขโมยเงินแม่
เอ้า บักขวัญ
ลัก
บักขวัญมันบ่ได้ลักเดะ มันบอกว่ามันหยิบ หยิบมาแบบบ่ได้บอกซื่อซื่อ
แม่เอาไปบ่ได้บอกแต่ว่าเพราะว่าตอนเรากลับมาก็จังค่อยบอกว่ารักเราว่ารักเงินนะ
เออ เลาก็ว่าลัก
ก็บ่ว่าหยัง
อ้าวบ่
เรื่องเขาเป็นแบบนี้
อืม
เนาะเรื่อง
เรื่องก็มาเป็นแบบนี้ล่ะครับ
อืมก็ประมาณว่าเงินวางไว้ไสก็ใช้ได้
อืม
ผู้ใดใช้ก็ได้เบิดแล้วก็แล้วอิหยังประมาณนี้
แม่น เออ เลาบ่ถามก็บ่ปาก
ต่างกันกับเรือนแม่เราเสี่ยงดีขนาดห้าบาทสิบบาทบ่เคยมีอยู่หลังตู้เย็นจักเทื่อ จั่งว่ามันบ่ได้ลักแม่เราเสี่ยงเงินดีแม่เราเสี่ยงเงินดี
ส่งคลิปนี้ไปให้แม่อยู่เบิ่ง
อืม
เออ
คือเว้าพื้นนะแม่บีจูแล้วมักเว้าพื้นแม่ดีดี
โอเค เออ
แม่เลาก็สิว่ามันก็แม่นความมันล่ะ
อืม
เอาอย่าหวังในนี่พี่
อ๋อมีดี
โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็จ่มไปเรื่อยนะครับผม
ขยาบ่นี่
บ๊ายบายครับ
นั่นอยู่